สมมติร้านอะไรร้านหนึ่ง
อ่า
เขาต้องไปเซ้งใช่ไหมครับ
อืมอืม
ไอ้ไอ้คำว่าเซ้งเนี่ยคือไอ้คนก่อนหน้าเนี้ย
อ่า
มึงเจ๊งมาแล้ว
เจ๊งมาแล้วอ่า
เออ
แล้วเราจะ
และไอ้คนก่อนหน้าที่เซ้งมาก็เจ๊ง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 กันมา
ก็เจ๊งกันเจ๊งกัน อ่า
คราวเนี้ยบางคนโอ้โหมันตำแหน่งที่ดีมาก
อ่าแต่ทำไมเขาเจ๊ง
ทำไมเขาเจ๊งเหมือนรถขับผ่านก็ไม่มีใครมองเห็น
อ่า อ่า
จุดขายเขาก็มี
อ่าอันนี้พูดถึงร้านตัวเองที่จะไปเช่าอยู่ใช่ไหมอ่าโอเคเข้าใจ
บางทีไม่มันไม่บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะ
มันมีอยู่สามข้อกายร้านเขาตัดผมดีมากเลย
เออ
แต่บริหารการเงินไม่เป็นเจ๊ง
อ่ะเจ๊ง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับทำเลแล้วนะเกี่ยวกับคน
ไม่เกี่ยวละ ครับ
สองคือแม่งอยากเปิดร้านแต่ไม่มีช่างฝีมือ
ทำอะไรไม่เป็นเลย
อ่าตัดผมไม่สวยไม่เก่งเจ๊งไหม
เออ อ่า เจ๊ง
อันที่สามคือตัดผมเก่งเก็บเงินดีปากหมา
อ่า
มีใครเอาไหม
ไม่มีไม่มีใครไป
ถูกต้อง
บริการไม่ดี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสามข้อนี้คือหัวใจก่อน
เออ เออ
เพราะฉะนั้นถ้ากายจะเริ่มทำร้านทำผมข้อแรก concept ชัดได้ยัง
ชัดมาก
อ่าถ้า concept ชัดแล้วต่อมาช่างที่รักษา concept นี้ แนวการแต่งตัวของช่างแนวของร้านชัดได้ยัง
เป๊ะมาก
อ่าดีมากต่อมาสุดท้ายการเก็บเงินคนดูแลบริหารเงินคิดโปรโมชั่นเก่งหรือยัง
เก่งมากเป๊ะ
คนเดียวหมดเลยใช่ไหม
เจ๊งไม่ใช่
อ๋อ
ผมวางหมักฮอตไปหมดแล้ว
สุดท้ายที่เหลือก็คือการโปรโมทที่ดี
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามสามข้อนี้ดีที่ที่ไม่ดีมันจะดีได้
อ่า
มันไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเอาแล้วถ้ามันแบบที่ร้านนั้นมีคนผูกคอตายอยู่ใต้ต้นไม้สามสี่คนแล้วมันโอ้โหมันมันเกี่ยวอะไรไหมครับ
ไม่ได้ อ๋อ อย่างนั้นดีเลย
อ๋อเหรอ
เออไปจุดธูปบอกมึงอยากมีกินไหม
อ๋อ
ช่วยงานกูหน่อย
อ๋อ
เออหัดทำงานแลกเงินดิ
แล้วเราจะรู้ ดูอีกแล้วดูอีกแล้ว คือเออเออมัน
ริวไม่เคยสอนให้กลัวนะ
เออ
ถ้ามีแบบนั้นปุ๊บเขาน่าสงสารเขาต้องการบุญกุศล
อืม
ก็ไปไหว้แล้วบอกเขาสิ
อืม
เรามาอยู่ที่นี่ช่วยทำมาหากินด้วยนะครับถ้าเราทำดีเราจะไหว้คนดีๆ
เออ เออถ้าไม่ดีก็อาจจะ
เออ ถ้าถ้าเกิดไหว้แล้วเราอยู่ไม่ดีคุณก็ไม่มีกินนะ
เพราะว่าเราเองก็ไม่มีกินเหมือนกันนี้
เออแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีกินวันหนึ่งเราออกไปเกิดเราไปพูดว่าเป็นเพราะว่าคุณอยู่แล้วแล้วทำให้ทุกอย่างไม่ดีเขาเอาหมอผีมาไล่คุณนะ
อืม นั่นแหละไม่แล้วบางคนเห็นบอกว่า
อ่า อืม
ก็คุณไม่มีสารให้เขาอยู่อ่ะคือด้วยความที่คนเรามันไม่คุยไม่ได้สัมผัสไม่ได้ก็เลยไม่รู้ไง
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ ตอนตายเขายังไม่ได้ขอศาลเลยอ่ะ เขาขอแค่ใต้ต้นไม้อ่ะ
อ๋อ แค่นั้นก็โอเคแล้ว
<laughs> ก็เป็นที่อยู่เขาแล้วอ่ะ
แล้วบางที่คือเขาบอกว่ามันมีต้นไม้อย่างเงี้ยห้ามตัดต้นไม้นะเพราะว่าผีอ่ะเวลาลมมาไม่มีที่เกาะมันจะปลิวอย่างนี้ไงพี่ พี่ก็บอกเอ้าทำไมทำหน้าอย่างนี้
เดี๋ยวนะอันนี้แน่ใจนะว่าผีไม่ใช่ตุ๊กตาไล่ฝน
พี่ผมไม่รู้วันนี้บางคนเขาพูดผมก็เลย
ไม่จำเป็นครับดวงวิญญาณทุกดวงอย่างนั้นตายไปแม่งเจอพัดเจอเปิดพัดลมในบ้านแม่งวิญญาณกิน
เออ
เปิดพัดลมในบ้านนี่ผีมันก็เข้าไม่ได้แล้วนะ
วิธีไล่ผีก็คือเปิดพัดลมได้เลยถ้างั้น
ตี ตีจุเอียอยู่ยากแล้วนะเจพเจ้าจีนก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ไหนนะครับทุกท่านเวลาไปอยู่ที่เขาบอกว่าแรง
อ่า
มีคนตายหรืออะไรก็ตาม
นั่นน่ะสิ
โดยมารยาทผีก็เป็นคนมันก็รู้เรื่องมาก่อน
อืม
มันก็เป็นคนมันก็เรียนหนังสือเหมือนกัน
คุยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็บอกเขาว่าเรามาอยู่ใหม่
อืม
แล้วก็ยังไงอ่ะก็คือขอให้เราอยู่ที่นี่แล้วดี
ครับ
ถ้าเกิดเราอยู่แล้วดีเนี่ยเราเราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
อืม
เหมือนกับเราร่วมกันอยู่แล้วก็ช่วยกันทำให้มันเจริญ
อืม
แค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องไปสร้างศาล
อืม
ไม่ต้องไปทำอะไร